ร้องปปช.สอบนายกอบจ.นครนายกสอบทุจริตต่อหน้าที่นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนักร้องที่ชื่อศรีสุวรรณจรรยานะครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่าร้องมั่วร้องนู่นร้องนี่แต่นะครับผมอยากให้นะครับทุกคนทุกๆคนเนี่ยที่เป็นประชาชนนะครับลองดูว่าเรื่องที่คุณศรีสุวรรณร้องอันไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอันไหนที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอันไหนที่มันเป็นการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ให้ช่วยกันเถอะครับช่วยกันกระจายข้อมูลช่วยกันติดตามอย่าให้เรื่องเงียบครับเพราะวันนี้ถ้าประชาชนทุกคนไม่ช่วยกันแล้วสมมติเราไม่ชอบคุณศรีสุวรรณไม่ว่าคุณศรีสุวรรณทำอะไรก็ไม่ชอบไปหมดเนี่ย ผมว่าเราอาจจะแยกแยะอะไรไม่ออกหรือเปล่าเพราะถามว่าอย่างกับเรื่องนี้ที่คุณศรีสุวรรณไปร้องเนี่ยร้องที่ปปชเนี่ยถ้าวันนี้เราก็รู้อยู่ว่าการทำงานของปปชไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนไม่ตรงไปตรงมาถ้าประชาชนไม่ช่วยกันตั้งคำถามไม่ช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ไม่ช่วยกันติดตามไม่ช่วยกันตรวจสอบสุดท้ายแล้วอาจจะช่วยพวกเดียวกันก็ได้และการที่วันนี้ผมถามหน่อยนะครับในฐานะประชาชนคุณอยากให้หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยทุจริตคอร์รัปชันแล้วพวกเรานั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะพอคุณศรีสุวรรณไปร้องนะครับก็ไม่พอใจเหรอครับ วันนี้ผมถือว่าถ้าคุณศรีสุวรรณไปร้องในเรื่องแบบนี้ ผมบอกเลยครับในฐานะประชาชนเราต้องสนับสนุนครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นเราแล้วเราสามารถไปทำได้แล้วเราไปรู้ข้อมูลแล้วเราไม่ร้องเราจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่อย่างนี้ทุจริตคอร์รัปชันโกงกินงบประมาณต่างๆไปได้เลยครับวันนี้การที่จะให้คอร์รัปชันลดน้อยลงไปการทุจริตลดน้อยลงไปการโกงกินลดน้อยลงไปประชาชนต้องลุกขึ้นมาตั้งคำถาม ลุกขึ้นมาติดตามลุกขึ้นมาตรวจสอบลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้การโกงกินทุจริตคอร์รัปชันน้อยลงไปมากที่สุดแต่ถ้าวันนี้ประชาชนนิ่งเฉยนะครับแล้วคิดอย่างเดียวว่าทำอะไรไม่ได้สุดท้ายแล้วคนเหล่านี้ก็จะโกงกินทุจริตคอร์รัปชันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งนี้อยากให้ทุกคนติดตามอยากให้ทุกคนแชร์อยากให้คนเผยแพร่ไปว่าอันเนี้ยปปช.ต้องไปตรวจสอบว่ามีการทุจริตต่อหน้าที่หรือเปล่าทุจริตจริงหรือเปล่าถ้าทุจริตจริงต่อหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดี ร้องปปช.สอบนายกอบจ.นครนายกสอบทุจริตต่อหน้าที่ 15 ธันวาคม 256 ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เมื่อเวลา 10 นาฬิกา นายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้เดินทางมายื่นคำร้องขอให้ปปช.เนี่ยตรวจสอบการใช้อำนาจของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นครนายกกรณีแย่งสิทธิ์ในที่ดินของชาวบ้านที่บริจาคให้ทำถนนทางหลวงชนบทเกินจริงชี้เป็นการใช้อำนาจเกินส่วนเข้าข่ายความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมหรือไม่อย่างไร สืบทั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีชาวบ้านนครนายกได้รับความเดือดร้อนและไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้อำนาจหรือนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายจากอบจ.นครนายกหลังจากที่ชาวบ้านได้อุทิศที่ดินให้ทำถนนทางหลวงชนบทสายที่นหนูยอยักษ์2023ในระยะทาง1กิโลเมตรกว้าง5เมตรเท่านั้น กว้าง5เมตรถึง6เมตรเท่านั้นแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกลับอ้างว่าความกว้างของถนนที่แย่งสิทธิ์กับชาวบ้านบริเวณดังกล่าวมีความกว้างตั้งแต่ 15.6 ถึง 18 เมตรเมื่อชาวบ้านได้ยินยอมกลับส่งเจ้าหน้าที่ไปแจ้งความเอาผิดเจ้าของที่ดินข้อหาบุกรุกอีกด้วยนะครับเมื่อชาวบ้านไม่ยินยอมเนี่ยนะครับเมื่อชาวบ้านไม่ยินยอมกลับส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปแจ้งความเอาผิดเจ้าของที่ดินข้อหาบุกรุกอีกด้วย ก่อนหน้านี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกได้รับการโอนถนนนหนูยอยักษ์2010 สายวัดอารีราชบ้านช่องตะเคียนมาจากทางหลวงชนบทนครนายกเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2546 โดยถนนเส้นดังกล่าวแยกออกมาจากทางหลวงแผ่นดินสาย 3369 ซึ่งชาวบ้านก็ได้อุทิศให้มีความกว้างของถนนเพียง 10 เมตร จึงเป็นที่น่าแปลกใจว่าถนนทางหลวงชนบทซึ่งเป็นถนนสายรองกลับจะมีความกว้างมากกว่าถนนสายหลักหรือถนนหลวงแผ่นดินได้อย่างไรอีกทั้งตลอดระยะทางของถนนสายดังกล่าวประมาณ 15 กิโลเมตรนั้นมีความกว้างไม่เท่ากันในจุดที่แย่งสิทธิ์กับชาวบ้านมีความกว้าง 15.6 ถึง 18 เมตรแต่พอเลยที่ดินแปลงดังกล่าวไป ย่อความกว้างเหลือแค่ 8 เมตรเท่านั้นเป็นไปได้อย่างไร เรื่องนี้เจ้าของที่ดินเดิมที่อุทิศที่ดินของตนให้กับทางหลวงชนบทได้ใช้ให้การยืนยันต่อสภ.องครักษ์ไว้ชัดเจนว่าได้อุทิศที่ดินให้กับทางราชการมีความยาว 1050 เมตรนะครับ 1,000 กับ 50 เมตร มีความกว้าง 5-6 เมตรเท่านั้นแต่เมื่อมีการโอนสิทธิ์การดูแลถนนไปให้อบจ.นครนายกดูแลต่อผู้บริหารอบจ.นครนายกกลับมาอ้างสิทธิ์ในเขตทางกว้างมากถึง 15.6 ถึง 18 เมตรเยี่ยงนี้ถือเป็นการใช้อำนาจรังแกชาวบ้านเกินไปหรือไม่ ด้วยเหตุดังกล่าวชาวบ้านที่ถูกแย่งสิทธิ์จึงมาร้องขอให้องค์กรรักชาติรักแผ่นดินนำความไปร้องเรียนต่อปปช.เพื่อขอให้ไต่สวนและวินิจฉัยว่าการใช้อำนาจของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกกับพวกเป็นการใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรมและฝ่าฝืนกฎหมายของปปช.หรือไม่อย่างไร และหากเข้าข่ายการทุจริตต่อหน้าที่หรือตำแหน่งหน้าที่ราชการขอให้ดำเนินการลงโทษตามครรลองจนถึงที่สุดเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่คุณศรีสุวรรณเอาไปร้องนะครับคุณศรีสุวรรณไปร้องก็คือว่าถ้าจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็คือว่ามีชาวบ้านนะครับก็มีที่ดินของตัวเองนะครับแต่ก็ยอมสละที่ดินของตัวเองเนี่ยเพื่อให้เป็นถนนสาธารณะให้กับชาวบ้านให้กับชุมชนให้กับ ทางทั่วไปนะครับ ตามที่บอกเนี่ยก็คือไปแจ้งเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือให้เพียงแค่ 5-6 เมตร นะครับ 5-6 เมตรนะครับแต่หลังจากที่โอนไปให้กับทางอบจ.แล้วเนี่ยนะครับมันกลายเป็น 15.6 ถึง 18 เมตรโอ้ซึ่งเกินไปเรียกว่าอีก2เท่าตัวก็ต้องไปดูนะครับตรวจสอบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันยังไงและการทำแบบนี้มันทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือเปล่ามีการทุจริตหรือเปล่ามีการอะไรหรือเปล่าและที่ตรงนี้ส่วนที่เกินมาเนี่ย มีการไปทำอะไรหรือเปล่าเอ๊ะยังไง และก็ที่อย่างหนึ่งก็คือต้องตรวจสอบเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับงบประมาณที่ใช้เนี่ยว่าถ้าเกิดสมมตินะครับ สมมุติว่า 5-6 เมตร 5-6 เมตรถนน 5-6 เมตรเนี่ยสมมุติถ้าใช้นะครับถนน 5-6 เมตร ในการก่อสร้างในการของงบเนี่ย อาจจะขอได้ งบส่วนหนึ่ง งานสมมตินะครับความกว้างของถนน 5-6 เมตรเนี่ยแน่นอนครับเวลาของงบประมาณตั้งการตั้งเบิกงบตั้งของงบเนี่ย ก็จะน่าจะได้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าได้พื้นที่ 15-18 เมตร 15-18 เมตรเนี่ย แน่นอนครับว่าการของงบสร้างถนนนี้มันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอีก 2-3 เท่าตัว การที่ของงบได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันเกิดประโยชน์กับใครหรือเปล่า มันเกิดประโยชน์กับใครหรือเปล่าใครที่ได้ประโยชน์กับเรื่องนี้หรือเปล่าโอ้โหอันนี้ต้องไปติดตามเลยนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับที่คุณศรีสุวรรณร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับสิ่งไหนที่ผมบอกแล้วไงครับว่าถ้าไม่ชอบก็ปล่อยนะครับหรือเราจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้ก็แล้วแต่แต่สิ่งไหนที่มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและเกิดประโยชน์ประชาชน มีข้อพิรุธเรื่องของการใช้งบประมาณเรื่องของการทุจริตต่อหน้าที่อันนี้เราต้องสมควรที่จะสนับสนุนแต่สำหรับผมนะผมบอกเลยครับว่านักร้องเหล่านี้ร้องไปเถอะครับ อยากจะร้องก็ร้องไปเลยเพราะอะไรครับถ้าเขาร้องในสิ่งที่ไม่จริงเขาจะโดนดำเนินคดีเองแต่สิ่งที่เขาร้องที่ทุกอย่างเนี่ยลองไปทบทวนดีๆว่าสิ่งที่เขาร้องมันเกิดประโยชน์กับประชาชนไหมผมว่ามันเกิดกับประโยชน์กับประชาชนทุกเรื่องครับ จะมากจะน้อยจะเกิดกับประชาชนส่วนไหนเท่านั้นเอง แต่ความรู้สึกเราเองเราไม่ชอบเองหรือเปล่าเราไม่พอใจเองหรือเปล่าที่เขาไปร้องคนที่ตัวเองชื่นชอบไปร้องพรรคที่ตัวเองชื่นชอบตัวเองก็เลยไม่ชื่นชอบหรือเปล่า อย่างกับที่บอกครับว่าวันนี้ข้อมูลที่ออกมาเป็นการตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์เป็นไอ้นี่มาก็หาว่าแซะมั่งหาว่าปั่นมั่งหาว่าอย่างนี้มั่งแต่ลองถามดิว่าถ้าวันนี้มันเป็นการตรวจสอบล่ะ คุณอยากให้รัฐบาลน่ะใช้งบประมาณแล้วไม่มีการตรวจสอบ คุณอยากให้รัฐบาลถลุงงบประมาณเป็นว่าเล่นอยากให้เอางบประมาณไปทุจริตคอร์รัปชันแบบนั้นเหรอ คุณลองคิดดูว่าวันนี้ถ้าประชาชนทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาช่วยกันตั้งคำถาม ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ลุกขึ้นมาติดตามการทำงานการใช้งบประมาณของแผ่นดินเพื่อไม่ให้การทุจริตนะคอร์รัปชันเนี่ยได้เกิดขึ้นง่ายๆ มันจะดีฝ่าไหมมันเกิดประโยชน์กับประชาชนไหม แน่นอนครับว่า คุณอาจจะชอบหรือคุณอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณเดือดร้อนแทนพรรคนั้นผมถามเลยครับถ้าคุณเป็นประชาชนจริงๆคุณจะไปเดือดร้อนแทนพรรคการเมืองเขาทำไม คุณจะเดือดร้อนแทนนักการเมืองเพื่ออะไรมันเกิดประโยชน์ไหมคุณไปเดือดร้อนแทนพรรคการเมืองคุณไปเดือดร้อนแทนนักการเมืองคนที่ได้ประโยชน์คือนักการเมือง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขา คุณเป็นประชาชนสมควรจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลทำไมผมเองผมย้ำว่าทำไมผมต้องเฮ้ยวันนี้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยผมเป็นด้อมส้มผมเอาแต่พรรคเพื่อไทยด่าแต่พรรคก็ผมบอกแล้วว่าเป็นรัฐบาลไง อย่าว่าแต่ไอ้นี่เลยครับ ถามว่าวันนี้ กระทรวงแรงงานไอ้กระทรวงพลังงาน ไม่ได้เป็นของพรรคเพื่อไทย แต่ผมก็ตั้งคำถามผมก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นวันนี้จุดยืนผมคือวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาล ตรวจสอบตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ ผมถือว่า วัวหายเราล้อมคอกเราจะเหลือแต่คอกแต่ทำไมต้องให้วัวหายแล้วค่อยล้อมคอกถามหน่อยเถอะมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ